สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับ Bomboei Story นะครับผมวันนี้เรามาทำ vlog กันนะครับผมจะมาเป็นคนขายไก่ย่างหนึ่งวันนะครับวันนี้เย้เริ่มต้นนะครับเจ้ให้เจ้นะครับขายไก่ย่างแล้วนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลย หน้าร้านนะครับผมไก่ย่างวิเชียรนะครับผมของคุณแม่แจ้งกับคุณพ่อบินนะครับผมนี่ครับเลยเจ้าดังประจำเมืองนะครับผมนี่ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำกันนะเจ้
เราจะเราจะเป็นคนย่างไก่เองนะคะ
อ่ะ
เพราะว่ามือย่างโดยเฉพาะ
แกจะมาย่างแกจะมากินเจ้
มาย่าง ตอนนี้คือเราย่างสุกแล้ว
นี่เลย
โอ้ยแม่ ลมใกล้
ที่เหลือนี่คือเราเหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้คือเราเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ครับ
นี่นะคะ
ส่งคือบ่น้อยเด็กบ่นั่น
นี่ใกล้สุกแล้วล่ะ
เอาละครับเพื่อความหอมฉุน
ใช้เวลาย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
อ่ะเพื่อไม่เสียเวลารอช้าครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในร้านนะครับเจ๊ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อน
อืม นี่ครับผมบรรยากาศตอนนี้เลยครับ เนี่ยครับผมวันนี้พาคุณแม่คุณพ่อนะครับ มาทานด้วยนะครับผม นี่เลย ทำให้เรา
คือตำด้วยค่ะบัดนี้ เขาเขาเขาซาว่าเราตำแซ่บ ตำบักฮุ่งแน่บอม ไม่ไม่ยืนตำเต้นอยู่นี่
<laughs>
ผู้ทากินบุญนะหูแดงเพื่อละทางบุญทากิน บุญนะ
นะครับท่านผู้ชมครับผม
ใส่พริกไม่เยอะนะคะ
สี่เม็ดนะครับ
สี่เม็ด
สี่หรือหาหรือหกนี่
สี่หรือหาหรือหกบ่แน่ใจบางทีอาจจะยี่สิบก็ได้
อยากกินตำอะไร request มาเลยครับ
ขอตำไทยก่อนค่ะ
ตำให้มีคือตำที่บ่ใส่ปลาแดกเนาะ
แม่นใส่กุ้งใส่บักทั่ว
อืม กำลังใส่หน่อยหว่าถ้าบ่ใส่มันก็สิบ่แซ่บ
อย่าบอกแห้งเพิ่นสิได้ยิน สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้า
ตำไทย ตำไทยรักใส่ปลาแดก
เพิ่นกำลังเว้ากันอยู่อันระหว่างลูกค้ากำลังนั่งรอกิน นั่นลูกค้านะคะนั่นลูกค้า
วันนี้นะครับเข้าออกมากินเข้าออกมากินข้าวเที่ยงนะครับผมสไตล์บรรยากาศน้ำริมฟุตบาทเป็นสตรีทฟู้ดของแท้เลยวันนี้
นี่ นี่พ่อค้า อันนี้เขาเรียกว่ามะกอกบอมเอามะกอกว่าบอม
เอา
นี่
เมื่อเห็นได้แบบตำบักหุ่งมั้ง
ดึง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 แอวลั่นปัดเต้นไหมบอม ปัด ปัด
อ๋อตอนนี้มันอิ่มอยู่ป่ะเจ๊
เอากระตำไทยก่อนกระแซงตำบักหุ่ง
อ๋อ ตำไทยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเราจะ กินยังวะ
ใส่บักทั่ว
ลืมเดี๋ยวตำไทยนี่อันยังใส่ที่หลังมันบอกว่า
กระเทียมน้ำได้บอม
เออลืมโขกกระเทียม
เอาตกลงตำเป็นบ่นี่
ลืมเนาะยังบ่ได้เฮ็ดโดนบ่ได้ห่างหายจากการตำมูมานี่ได้อาทิตย์กว่าเลยมั้ง
ใส่บักทั่วก็แก๊กๆไงหน่อยๆเพราะมันเป็นสีสัน เป็นหยังบอม
แซ่บ
เรามึงกี้เขา
วันนี้ครับเรามากินบรรยากาศข้างทางตอนนี้ครับผมเท่ากับเฮ็ดไก่เรียบร้อยแล้วผมมันไก่ใหม่เรียบร้อยแล้วไปเบิ้งมัน
เอ้ยลืมขั้นในเบิง
ไปเบิ้งนะครับตอนเท่ากับเด็กเท่ากับได้ไก่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเขาจะกินเส้นตำบักหุ่งผมก่อนแรกอื่นอย่างอื่นเลยครับเออ อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเท ตำตำอีสานก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะมาแล้วพี่น้อง เบิ้งหน้าผม นี่คือสไตล์แบบอีสานบ้านนาของแท้เลยครับผม
หอมตำไทยมันเลยทุกคน
อืม อ่ะ พ่อเจ๊
เล่นโดดีดง
มื่อนี้เขามากินบรรยากาศแท้ๆได้พี่น้องมือนี้อาหาร
ทำเองกินเองนักเลงพอ
สตรีทฟู้ดของแท้ ส้มตำตำบักหุ่งบ่ครับแน่นอน ได้เออ
เห็น เห็นเห็นแต่อิหยังก่อนเห็นแต่ช่องอิหยังก่อน อีสานนั่งอยู่อิหยังแม่บอม
อืมเห็นเออเห็นแต่ยังช่องกันนั่งอยู่อันอยู่
อีสานอยู่นี่อีสาน
อยู่นี่อีสานเออเห็นเราเห็นเป็นตาเสียบครับที่คือเล่ากันน่ะมื้อนี้
ต้องมาต่ำก็อยู่นี่อีสานนี่ไอดอลเนี่ยนะ
ไอ้เจ้าตำบักหุ่งเลยมื้อนี้
พ่อเนาะ มือย่ำ มือต่ำ มือสวด
มะเขือกับมะกรอบ
พอแล้วมันสิโอกแล้วมึงมึงหน้าผากมันเนี่ยนะ
เครื่องล้านเลย มาบูดีนะ ใส่ใหญ่กันนั้น
โมเฮงดี
เรียกมาที่ต้องพูดเนาะ ได้แล้วครับพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าตำไทยนะครับ อืม มาแล้ว ตำไทยแลนด์
ตำไทยบ่แม่นตำไทยแลนด์
ตำไทย
แลนด์
แลนด์ เด้อพี่น้อง อือหือ เบื้องหัวไปตาเสียบ
มึงกี่ชิมอีกวะ
ได้แล้วครับ เอาใจปะเดี๋ยวเราไปรับทานกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง บู๊ยมันอย่างเดี๋ยวมันเป็นแนวใหม่เหรอไปดาว
โอ้ยบ่เป็นนี่ล่ะพอดีชุกแซ่บ
หอมกรอบอร่อยฉ่ำๆนะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่มาเลย
กลับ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 โอ้บ่แม่นกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วเนาะบ่แม่นกลับแล้วเนาะ
เอาไปซับ งั้นลองให้กันนะเป็นตะคือว่ามันมาซอยมันคล้ายในมัน
หลังจากที่ประสบการณ์กินมาหลายเพิ่นเฮ็ดขาย
ประสบการณ์กินกับประสบการณ์ที่บ่คือกันเด้อ เอาครึ่งตัวนะครับไม่สับครับ
หวานหุ่น
<laughs>
ไปคุณเลย เอาครึ่งตัวไม่สับเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาหัวมานี่
<laughs>
ตั้งครึ่งตัวว่าสับ
เฮ็ดอิหยังแม่นี่
ที่พวกมุนบ่ดูบอม
อืม
แก้ว
ซอยจุจุ จุแจ่วครับผม
หัว ยังที่วะ
สิพานมวยดำสับเลยป๊อก
ไม่สับไก่ไม่ต้องสับหรอกมันกินเป็นตัวรส
อืมสับรวมมันยังไงนั่นยังไง
สีกสีกสีกกินรสมันยังแซ่บสับไก่มันบ่แซ่บ
นี่บ่เป็นกระบอกมาโลดดาว
ไม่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 เอาแค่นี้แหละไปจานมา ไม่สับ ไม่สับ
อืมหอมมาก
เด่นโดดีดง
เอาไปเสิร์ฟเจ้ เอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ โอ้เนี่ยครับผม หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เนี่ย อาหารอีสานขนาดแท้ที่หอบไปขายบ่อยๆมันก็ไปหลายเดือน
ยานไปยิ้ม ยัดให้ลูกค้าเนาะเบิดเบิดเบิดแค่ ขายอย่างเดียว
โอ้อยากให้กินเฮาอยากให้กิน
เนื้อจุครับผม
เด้อ
โอ้ยหอม
นี่ระเบิดกันในเมียนั่น
มางานของปู่ได้นี่
งานปูอะไรผมมา
เอาละครับผมตอนนี้อาหารก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมมันนี่อู้ยมีแต่เนี่ยเหมือนจะแสบจะแสบมันนะ
ขาดบ่ได้เลยนี่สำคัญ
นี่ยังไงเจ๊นะ มีตำไทยครับผมตำบักกุ้งปิ้งไก่สดผักแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า
อันนั้นไม่ได้พ่อ อันนั้นไม่พ่อไม่ไม่นะ
อันนี้ซอยจุครับผมอาหารดังครับผมของคนอีสานครับผมนี่ร้านนี้บอกว่าแซ่บเด็ดอีหลีมันเห็นมั้ยนี่
ก้อยจุ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บคักร้าน
น้ำจิ้มมันแซ่บอีหลีมัน
ปูมากินน้ำ
โอ้ยหอมอีหลีมัน เจ๊อันนี้เป็นซอยอันนี้เป็นซอยจุแบบแบบสุกนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม มึงครับมึงครับ อืม แซ่บเอาเห็น บรรยากาศชิลอีหลีครับผมมึงบอกเลยว่าฟินสุด
บอมบอมมานี่จิ้มให้ เดี๋ยวนั่ง เบิ่งนะ กินบ่ค่อยเป็นค่ะอาหารแบบนี้กินบ่เป็นยังไม่ยังบ่จักเอ้ยกินบ่ได้รับบ่ได้
มันเหมือนกับมิสวากิวแซ่บหลายอืม นี่สบายนี่เนื้อสด แซ่บครับผมเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง กินเส้นข้าวเหนียวเข้ากันตะนายเลยมัน แซ่บมากแม่ บรรยากาศชิลอีหลีครับผมมึง
เดี๋ยวนะคะ
เห็นนั่งอยู่อันเห็นนั่งอยู่อันช่องนั่งอยู่อีสานแล้วกินอะไรไปแต่เสียแล้วมากินเนี่ยแล้วเบิ่งกัน
ข้าวเหนียวนะคะ แซ่บเลยเลย
เอาพอไหม
มามา
มามาแซ่บพักแซ่บพัก
มาเด้อปูเด้อ มากินมากินมากิน
มาน้ำครัว กินงานมันยีหลาเลย
<laughs> ยังมาเสียบไรไม่ได้กินแบบนี้ดูแล้วนี่แม่
ว่าสิ ว่าเราเราสิได้เสียนั่นดูดอด ดอดดูด เสียเนาะ เอาไปเขาก็ปวดเขาไปย่างอ้อมนครพนมอันนั้นท่าตัวเนาะ เฮาว่าแม่เฮ้ย
ครับ
ว่าเอาไปแม่งพามันขึ้นเดี๋ยวลูกนี้
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางคุณแม่คุณพ่อนะครับผมวันนี้ที่พามานั่งกินวันนี้ครับผม แซ่บหลายๆวันนี้ครับผมวันนี้ก็ปิดคลิป vlog วันนี้ก่อนนะครับ ไปละครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ศาสตร์ของการซื้อยังมันมากกว่ามีงอหิ่งมีธรรมดา